อันนี้ก็คือหวายนะคะในการทอตักสานตะกร้านะคะเพื่อนซี ที่ยังไม่ได้เหลานะคะ ค่ะเพื่อนๆ เอฟ ซี วันนี้ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์นะคะเราพามาเที่ยวงานช้างแฟร์สุรินทร์นะคะเรามาเห็นคุณแม่นะคะก็กำลังสานตะกร้าหวายอยู่นะคะตอนนี้คุณแม่กำลังทานส้มอยู่นะคะเดี๋ยวคุณแม่ทานส้มเสร็จแล้วเราค่อยมาถ่ายทำคุณแม่อีกทีนะคะเดี๋ยวไปถ่ายทำข้างในก่อนนะคะ นี่ร้านตะกร้าหวายนะคะ บ้านอุ บ้านบุทมตำบล เมืองที อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะคะก็ยังมีช่างทำตะกร้าอยู่นะคะสี่นี่ แม่ก็ อันนี้ของคุณแม่สานเสร็จแล้วนะคะ เราอยากเห็นคุณแม่สานอยู่กำลังสานอยู่ อืม ค่ะ อ๋อนะคะเขาจะมีราคาให้เลยนะคะสินค้าบ้านบุทมนะคะ ก็ สินค้าโอท็อป นะคะ เป็นงานโอท็อปนะคะเพื่อน เอฟ ซี ก็จะมีตะกร้าหวาย ตะกร้าหวายแล้วก็ขันโตกนะคะ แล้วก็มีเหมือนกับโคมไฟ เนี่ยโคมไฟก็คงทำได้นะคะซีดูเดี๋ยวเราเข้าไปดูก่อนนะคะ นี่นะคะสีสวยงามมากเลยนะคะงานตะกร้าหวายของคุณแม่แม่บอกว่าแม่อายุหกสิบเก้าปีแล้วนะคะ ทำได้สวยงามมากเลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นขันโตกหวาย สวยงามเลยนะคะเป็นสีนี่งานหวายโดยเฉพาะเลยนะคะ เดี๋ยวแม่แม่ทานส้มอยู่ เนี่ยเราเลยเก็บ บรรยากาศให้เพื่อนๆ เอฟ ซี ได้ชมกันนะคะ นี่ อืม เขาก็จะมีราคาตั้งแต่ มีสามร้อยเก้าสิบนะคะเป็นตะกร้าหวายไม่แพงนะคะแม่สายด้วยลวดลายสวยด้วยนะซี นี่จะเป็นงานหวายล้วนๆเลย ค่ะบ้านบุทม กลุ่มจักสาน หวายเลขที่ยี่สิบเก้าหมู่หนึ่งทับหนึ่งหมู่สี่ตำบลเมืองทีอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ นายพฤหัสตรุดกรรมนะคะโทรผู้ใหญ่บ้านคุณพฤหัสตรุดกรรมนะคะโทรศูนย์ แปด สอง ห้า หก ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สี่ หนึ่งนะคะมันเป็นงานโอท็อปนะเพื่อน ก็ของบ้านกุดทุมนะคะ อืมเราเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวเราจะ ไปเยี่ยมหมู่บ้านนี้แล้วนะคะเพื่อนสีเดี๋ยวให้แม่ทานนี่ก่อนเดี๋ยวดู มีตั้งแต่ขันโตก แม่อันนี้เขาเรียกพานเหรอแม่หรือยังไง ฮะ อ๋ออันนี้ใส่ดอกไม้นะ นี่กระจกใส่ดอกไม้ อันนี้ก็ใส่ช้อนใส่อะไรได้ด้วยนะพี่ ก็มีแต่ราคาไม่น่ารักเลยนะคะ อืมสวยงามเลยจริงๆเป็นงานฝีมือมาก สวย แม่แม่ทำคนเดียวเหรอคะเนี่ย ของหมู่บ้านหมู่บ้านนี้ทำทั้งหมู่บ้านเลยใช่ไหมคะ แต่หมู่บ้านนี้ทำทั้งหมู่บ้านเลย วันนี้คุณแม่มาเป็นตัวแทนเนาะ
ตัวแทนสาธิตให้ดู
ตัวแทนสาธิตให้ดูนะคะ แม่แล้วหวายเรามาจากไหนคะ
มาจากเขมรมาจากลาว
อ๋อเราไปหาเอา
เขาเอามาส่ง
เอามาส่งสั่งมาใช่ไหมคะ อ๋อนะคะ เอามาจากเขมรจากลาวเขาเอามาส่งเนาะสั่งเขามาใช่ไหมคะ แล้วมีแถวบ้านเขาปลูกกันไหมคะแม่
ปลูกไม่ขึ้นหรอก
ปลูกไม่ขึ้นมันเป็นที่ดินใช่ไหมคะ
ค่ะ หวายหวายของป่า
อืม หวายของป่าอันนี้หวายป่าเลยใช่ไหมแม่อ๋อสวยงามเลยนะคะ
หวายป่า
เอฟ ซี หวายป่านี้นะคะแม่ก็กำลังทำสารให้สาธิตให้ดูนะคะ ตะกร้าใบหนึ่งเราใช้เวลานานไหมคะ
สามวัน
สามวันเสร็จ
ใบเล็ก
ใบเล็กนะคะ และพวกขันโตกล่ะแม่
มันตก ก็แล้วแต่
แล้วแต่ ขันขันโตกกับตะกร้าอันไหนทำง่ายกว่ากันคะหรือยังไง
เหมือนกัน
เหมือนกันถือว่าเราเราชำนาญแล้วใช่ไหมคะเราก็ทำได้เร็วเนาะ อืมครับเพื่อนๆ
เดี๋ยวต้องเตรียมพร้อมก่อนต้องผ่า
ผ่าผ่าแล้วก็ตากใช่ไหมคะ
ผ่า ไม่ต้องตาก
ไม่ต้องตาก
ผ่าผ่าแล้วก็กรีดหวาย
กรีดหวาย อ๋อวิธีทำแล้วก็ผ่าแล้วก็กรีดหวายเลยใช่ไหมคะแม่
ค่ะ กรีดหวาย
ค่ะเราแช่น้ำด้วยใช่ไหม
ถ้ามันกรอบก็ต้องแช่น้ำ
อ๋อนี่ถ้ามันกรอบก็แช่ถ้าไม่กรอบก็สานได้เลยนะคะนี่เห็นไหมแม่กำลังจะกรีดหวายแล้วนะคะนี่ เส้นหนึ่งได้กี่อันแม่
สี่ค่ะ
เส้นหนึ่งได้สี่อันนะคะโอ้ ใช้ความพยายามมากนะครับสี่อ๋อ เนี่ย เราเพิ่งจะเห็นการสายตะกร้าหวายเป็นครั้งแรกนะคะ เราเห็นแต่เป็นตะกร้านี่เรามาดู
เป็นตะกร้าเลย
เป็นตะกร้าเลยอันนี้เรามาเห็นแม่กำลังนี่เห็นไหมคะ จักหวายละ โอ้บอกว่าหวายเส้นหนึ่ง ได้สี่เส้นนะคะโอ้ใส่ถ้าคนไม่ใจเย็นจริงทำไม่ได้นะคะสี่
มันขาด
ขาดจ้ะ มันอยู่ที่ใจด้วยนะสี่งานนี้มันต้องรักด้วยใจด้วยนะคะ แล้วถ้าเราปอกอย่างนี้เราเหลาด้วยไหมคะแม่ ให้มันเรียบหรือยังไง
เรียบ
อ๋อ เอาเดี๋ยวนี้ใช้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำให้
เออค่ะค่ะอ๋อ แม่ก็จะ
ตามขั้นตอน
ตามขั้นตอนเออเริ่มแรกจากหวายก่อนเดี๋ยวแม่จะทำให้ดู อืม โอ้เป็นบุญตานะนี่เกิดมาเพิ่งจะเห็นเขาสานตะกร้าหวายกับ จะหกสิบแล้วนี่เพิ่งเห็นครั้งแรกนะนี่ เนี่ยเหลาเหลาปึ๊บ ปึ๊บนี่ขูดแล้วนะคะพี่นาน
ถ้าเราไม่เป็นมันก็ขาดหมด
เหลาไม่เป็นก็ขาด ขาดแน่นอนนะคะพี่โน่นเห็นไหม มันก็ออกมาจะเป็นเรียบนะคะนี่ นะเคยเห็นแต่ตาเขาทำไม้ไผ่นะคะแต่ว่าเพราะว่าที่บ้านไม่มีหวายนะคะเขาก็โอ้สุดยอดเลย ยายทำได้นิ่งมากนี่ เหลาปลายด้วยนะคะก็ทำเสร็จก็จะแหลมปลายนิดนึงเพื่อการง่ายในการทอใช่ไหมคะแม่สานใช่ไหม อ่า
การใส่ในรูให้เข้า
ใส่ในรูโอ้
ทำ
มา
เท่ากัน
อ๋ออันนี้จะทำให้มันเท่ากัน
ค่ะอยากได้รูเล็กรูใหญ่
โอ้ เหรอคะอ้าว
ไปต่อ
โอ้ มีเครื่องทุนแรงด้วยจี ทำให้มันเท่ากัน โอเค นั่นอ๋อ ก็ทำจนกว่าจะ เรียบอืม
จะเรียก
นี่
เล็ก
จะ ให้ได้เส้นตามที่ต้องการนี่รีดหวายเขาเรียกรีดหวายบอกยาย
รีดหวาย
อือ นี่นะคะ
ผ่าเสร็จแล้ว
โอ้นะ ผ่าเสร็จแล้วถึงค่อยมา ทำแบบนี้นะคะเพื่อน ไม่ขึ้น
ทำเสร็จแล้วไอ้ก้น
อันนี้ก็จะมาขึ้นละ
อันนี้อันนี้ก้น
อันนี้ก้นใช่ไหมอ่า
ก้นก็พัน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 ให้มันจบ
พันก่อนค่อยมา
อันนี้ ได้มาขึ้นอันนี้
มาขึ้นโอ้ พันก้นก่อนแล้วค่อยมาขึ้น
ขึ้นลูกกลมมันนั้นเสร็จแล้ว
ขึ้นลูกกลม
ก้นมันเสร็จแล้ว
อ๋อ อันนี้แม่ใช้เป็น
ทั้งต้นเลย
ทั้งต้นเลยโอ้
ค่ะ
อ้าว
เลือกเอาต้นเล็ก
แต่เอาไหมเอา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 หวายต้นเล็ก
ต้นเล็ก
อืมเพื่อนๆ
เลือกเลือกเอาต้นเล็ก
เราก็นึกว่าต้องเหลาไม่ใช่แต่ว่าเอาหวายทั้งต้นแต่ใช้ต้นเล็ก อืม
เล่นเหลาให้มันเปลือกมันออกก่อน
อ๋อเราแค่เปลือกขูดขูดนิดนึง
ขูดขูด
อ๋อนะคะ
แช่น้ำแล้วก็ตี
ตีโอ้ย
ตีพิมพ์ให้เข้ากันเอามาขึ้น
ขักเลยพี่น้องเอ้ยก็มาหลายขั้นตอนคักแต่บาทนี่
ว่าจะได้ตะกร้า
อืมประซ้ำสิเป็นกตะกร้านึงเนาะนี่ เห็นไหมเพื่อนๆเวลาไปซื้อตะกร้าหวายอย่าไปต่อเพิ่นเด้อเพิ่นเฮ็ดยากคักเด้นี่ <laughs> สามร้อยสองร้อยกว่าคุ้มเลยนะคะพี่สี่เพราะการทอที่ยากมากนี่เห็นไหมแม่เราทำหลายขั้นตอนต้องโอ้ยนะ ทำวิธี
เครื่องมือก็มีเหล็กแหลม มีด
มีมีเหล็กแหลมมีมีด
มีมีด
ตะปูด้วยไหมแม่
ตะปู
ตะปู เหล็กแหลมมีมีดมีตะปูโอ้ เนี่ยนะคะ การสาธิตให้ดูนะคะวันนี้ถือว่าเป็นบุญตาของเราเลยนะคะที่ช่องรัตตะวันรัศมีได้มาทำได้มาชมแม่
ได้ทำต่อต่อไป
สาร เอ่อ ทำไม่เป็นนะแม่แต่ว่าเผยแพร่ให้ทั่วโลกได้ดูว่าเออนี่เขาสานตะกร้าหวายแบบนี้นะ
แค่
หวายที่เอามาทำตะกร้าก็หาหวายเส้นเล็กมาโดยไม่ที่ไม่ต้องเหลา ทำให้มันขูดเปลือกออกนิดนึงแล้วก็สานทั้งเส้น สาเหตุที่การแพงก็เพราะเรื่องนี้นะคะ <laughs> เออนะคะ
ต้องเจาะรูจะได้
เจาะรู นี่เห็นไหมคะ ค่ะ
ไม่เจาะรูก็แทงไม่ได้
ค่ะก็แทงไม่ได้นะคะ อืม อืมนี่คือการสานตะกร้าหวายนะคะพี่ เดี๋ยวเรา แม่ก็จะเริ่มสานไปเรื่อยๆจนเสร็จเนาะแม่เนาะแล้วก็ใส่ขอบใส่อะไรจนเสร็จนะคะพี่ก็จะได้เป็นตะกร้าแบบนี้นะคะนี่
จ้า
เสร็จแล้วนะ เราจะถ่ายทำก็แม่จะทำงานก็จะได้ออกมาเป็นตะกร้าแบบนี้นะ เนี่ย แล้วแต่ไซส์ อืมสองมีตั้งแต่ราคาสองร้อยเก้าสิบ สามร้อยเก้าสิบ สี่ร้อยเก้าสิบ แล้วแต่ใหญ่เล็กนะคะ ค่ะ ก็วันนี้ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ก็พาเพื่อนๆ เอฟ ซี มาชมคุณแม่ สานตะกร้าหวายให้ชมเลยนะคะเพื่อน เอฟ ซี เราก็หวังอย่างยิ่งว่าเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านจะถูกใจในคลิปของเราบ้างไม่มากก็น้อยนะคะหากผิดพลาดประการใดต้องกราบประทานอภัยเพื่อนๆ เอฟ ซี ไว้ณที่นี้ด้วย ขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่ให้การสนับสนุนช่องของเราด้วยดีเสมอมาต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ ได้มีกำลังใจนำเสนอคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะคะ สุขสมหวังจงมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวนะคะสวัสดีค่ะ